มา
มา
เราจะเล่าให้ฟัง
เราจะเล่าให้ฟัง
มาดูรีวิว
มาดู
วันนี้เรามาพร้อมกับเรื่องใหม่นะคะ กุ๊กกับไก่จะมาเล่าเรื่องจากนิยาย You Are My Glory หรือว่าดุจดวงดาวเกียรติยศซึ่งเรารอกันมานานของหยางหยางแล้วก็
กับตีลี่เล่อปา
ใช่แล้ว
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็อย่างที่เคยบอกไปนะว่ามันทำมาจากนิยายของคุณกู้ม่านแล้วก็มีแปลไทยด้วยในชื่อเดียวกันนะทุกคนหนึ่งเล่มจบของสำนักพิมพ์อรุณมันมีประมาณ450หน้าซึ่งเราสองคนจะมาเล่าให้ฟังนี่แหละว่านิยายเขาเขียนอะไรยังไงบ้างในละคร series เนี่ยนะตอนแรกเนี่ยเขาเปิดมาว่าจะมีทั้งหมด27ตอนแต่ว่าขยายเพิ่มเป็น32ตอน
อืม
ซึ่งก็ได้ข่าวว่าคุณกู้ม่านเนี่ยเขาร่วมอยู่ในทีมเขียนบทด้วยหรือเป็นคนเขียนบทหลังเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่าก็คือทำให้ รายละเอียดทั้งหมดในนิยายเนี่ยจะถูกจับใส่ไปใน series แล้วก็น่าจะมีขยายเพิ่มไปอีกขอบคุณมากเหมือนเขาได้ยินสิ่งที่เราขอว่าขอเยอะๆหน่อยอยากดูอย่างงี้
คุณกูมันเนี่ยเขาเป็นเจ้าแม่นิยาย feel good นักโรแมนติกน่ารักน่ารักทั้งหลายแหล่ที่เราเคยพูดถึงนะคะไม่ว่าจะเป็น Love O2O ของหยางหยางหรือว่า My Boss and Me อีกหลายๆเรื่องเลยที่นิยายของเขาเอาไปทำทั้งหนังทั้ง series ซึ่งก็ได้ตัวพ่อตัวแม่ดาราเด็ดๆในวงการมาเล่นทั้งนั้นเลยนะ
มาที่เรื่องย่อกันเลยดีกว่า นางเอกของเราก็คือเฉียวจริงๆหรือที่เล่นโดยตี๋ลี่เร่อปาเนี่ยเป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถนิสัยน่ารักขี้เล่นซุกซนแล้วก็เป็นคนที่มองโลกด้วยความสดใส เมื่อ10 ปีที่แล้วเฉียวจริงๆเนี่ยนะไปสารภาพรักกับเพื่อนร่วมห้องซึ่งเป็นเด็กเทพเด็กเก่งของโรงเรียนก็คืออุ๋ยถูหรือว่าอย่างนั่นเองทุกคน
พระเอกของเรา
ใช่ซึ่งพระเอกคนนี้เนี่ยนะเก่งไปหมดเรียนก็เก่งเล่นกีฬาก็เทพหน้าตาก็ดีไม่มีอะไรที่จะแบบมีข้อด้อยใดๆเลยอย่างนี้แต่ว่าโดนพระเอกปฏิเสธไป นั่นมันก็คือเรื่องเมื่อ10 ปีที่แล้วแล้วตอนนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยก็คือมีความพยายามอย่างมากที่จะแบบเหมือนก้าวเข้าไปในโลกของพระเอกอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยอมแพ้ไป
อืม
แล้วพอเข้ามหาลัยใช่ไหมพระเอกเนี่ยก็สอบติดมหาลัยชิงหวาซึ่งเป็นมหาลัยชื่อดังของจีนเขานะทุกคนก็คือเป็นแบบเด็กเก่งงี้แล้วก็ไปคบกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเซี่ยฉิงซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยนางก็เป็นเพื่อนร่วมห้องสมัยมัธยมของทั้งสองคนเหมือนกันแต่ว่าคบกันได้ไม่นานก็เลิกกันไปทุกคนเวลาผ่านไป10
อืม อืม
ปีจริงๆของเราเนี่ยก็มาเป็นดาราเป็นนักแสดงใช่ไหมล่ะแล้วนางก็จะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งชื่อว่าเพ่ยเพ่ยซึ่งจะเป็นคนที่คอยส่งข่าวเรื่องราวเพื่อนสมัยมัธยมให้เพราะว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มแชทของโรงเรียนไงแล้วจริงๆเองเนี่ยก็จะมีคนสนิทอยู่เป็นผู้จัดการชื่อว่าพี่หลิงแล้วก็มีผู้ช่วยชื่อว่าเสี่ยวจูนะทุกคนแล้วก็มีวันหนึ่งนางเอกของเราโดนจับโป๊ะได้ว่านางเนี่ยเล่นเกมชื่อว่า King of Glory ไม่เก่งคนที่จับโป๊ะได้เนี่ยนะคือเอา ID ที่จริงๆอ่ะล็อกอินด้วย WeChat
อืม
เอามาแฉว่าแบบเนี่ยตัวละครคนนี้เล่นโดยจริงๆเล่นไม่ได้เรื่องซึ่งคนที่ทำเนี่ยก็ไม่ใช่ใครเป็นแฟนใหม่ของแฟนเก่าของจริงๆจ้า
เป็นแฟนใหม่ของแฟนเก่าของเฉียวจริงๆก็คือเป็นผู้หญิงคนใหม่ของผู้ชายที่เธอทิ้งไป
ใช่
อืม
ก็คือในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเขาก็มีแฟนไงแต่ว่าเทผู้ชายไปแต่ตอนนั้นน่ะจริงๆก็ยังไม่รู้นะว่าฝีมือคนที่แฉนางเนี่ยเป็นใครปัญหาก็คือจริงๆเนี่ยนางเป็นพรีเซนเตอร์ของเกมนี้ไงเป็นพรีเซนเตอร์ไม่พอคือมีการโปรโมทว่านางเนี่ยเป็นโปรเกมอีกต่างหากคือเล่นเกมเก่งอย่างเงี้ยแต่กลับโดนแฉว่าเล่นไม่ได้เรื่องก็เลยเกิดข่าวลือเสียหายคนทางฝั่งเกมเนี่ยนะก็เลยนำเสนอวิธีแก้ไขว่าในอีก1
อืม อืม อืม
เดือนข้างหน้าทางเกมเนี่ยเขาจะมีการจัดกิจกรรมให้คนมาแข่งเหมือนแข่งสดไลฟ์สดอย่างนี้
อืม
ก็เลยให้จริงๆเนี่ยมาร่วมเล่นด้วยแล้วก็ที่เหลือในเกมเนี่ยก็จะเลือกจากโปรเกมกับ
อืม
ผู้โชคดีซึ่งเกมเนี้ยนะทุกคนให้จินตนาการว่ามันเหมือนกับเกม ROV มันเป็นประมาณว่าแต่ละทีมแล้วมีผู้เล่น5คนแล้วก็เข้ามาเล่นแล้วก็แข่งกันว่าใครจะชนะ
ก็คือว่าอีเวนต์เนี้ยนอกจากโปรโมทเกมแล้วก็คือจะแก้ต่างให้กับข่าวที่ลือสะพัดว่าจริงๆพรีเซนเตอร์ของเกมเนี่ยเล่นเกมไม่เก่งด้วยไง
ใช่จริงๆก็ตกปากรับคำไปเพราะงั้นนางก็จะมีเวลา1 เดือนในการพัฒนาจาก novice ผู้ไม่รู้เรื่องเล่นเกมไม่เก่งให้เป็นโปรเกมให้ได้ทีนี้จริงๆเนี่ยนะก็เลยไปเอา ID QQ เพื่อ log on เข้าไปเล่นในเกมทุกคน QQ เนี่ยมันเป็นโปรแกรมเก่าแก่คล้ายๆกับ Line Messenger ประมาณนั้นซึ่งมันแบบแชทได้เล่นเกมได้อะไรประมาณนี้ ID QQ ของจริงๆเนี่ยจริงๆอ่ะใช้ชื่อว่ามือเด็ดปุยฝ้าย ในนั้นน่ะมีอุ๋ยถูด้วยไง
อืม
เพราะว่าจริงๆอ่ะเคย add อุ๋ยถูไปนี่คือความพยายามในการจะเข้าไปแบบเข้าไปในโลกของอุ๋ยถูที่เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ไง
ตั้งแต่สมัยนางยังเด็ก
ใช่พอจริงๆ login เข้าเกมไปปุ๊บปรากฏว่าอุ๋ยถูเนี่ยส่งคำเชิญให้มาเล่นเกมด้วยกันด้วยความกดผิดของอุ๋ยถูจ้าจริงๆก็งงๆนะแต่ก็คือเข้าไปเล่นด้วย
อืม
ปรากฏว่าพระเอกเล่นเก่งมาก จริงๆก็เลยบอกว่าอุ๋ยถูแบ่งฉันที ซึ่งทำให้เพื่อนคนอื่นเนี่ยนะที่เล่นในทีมเนี่ยก็งงว่าอุ๋ยถูลากใครเข้ามาวะแถมยังเป็นผู้หญิงอีกต่างหากซึ่งการที่มาร่วมเล่นเกมอยู่บ่อยๆเนี่ยนะก็ทำให้ skill การเล่นเกมของจริงๆเนี่ยพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยนะทุกคน ส่วนอุ๋ยถูเนี่ยมาว่างเล่นเกมได้ยังไงก็คือจริงๆแล้วอุ๋ยถูเนี่ยนะมีความฝันจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านอวกาศมาตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าตอนที่เรียนปริญญาตรีเนี่ยเรียน2ใบใบแรกก็คือเกี่ยวกับทางด้านการเงินซึ่งทางพ่อแม่เนี่ยอยากให้เรียนใบที่2ก็คือเรื่องเกี่ยวกับวิศวกรรมการบินเนี่ยแหละทุกคนแล้วพอเรียนจบมาเนี่ยหวีถูเขาก็ได้ทำงานตามที่ฝันจริงๆคือไปทำงานที่สถาบันวิจัยอวกาศอย่างนี้แต่มันมีจุดเปลี่ยนที่หวีถูนะเขาอยากจะลาออกแล้วก็ตัดสินใจที่จะกลับไปยังเส้นทางการเงินเพราะว่าอยากจะทำเงินให้ได้เยอะๆเหมือนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะไม่ได้ให้ความสะดวกสบายกับพ่อกับแม่ทั้งที่ตัวเองเนี่ยมีความสามารถที่จะทำได้อย่างนี้ทุกคน แต่ว่าตอนที่ไปลาออกเนี่ยอาจารย์แล้วก็เป็นหัวหน้าของพระเอกด้วยก็คือรังไว้ไงอ่ะให้เวลาไปพักร้อน1เดือนก็คือให้ไปคิดก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีก็ยังไม่สายอวีถูเนี่ยก็เลยอยู่ในช่วงพักว่างๆ1เดือน
อืม
ก็ไม่มีอะไรทำก็เลยมาเล่นเกมแล้วก็เลยได้มาปะกับจริงๆนั่นแหละจริงๆที่ความสามารถเพิ่มพูนไปด้วยการสอนเล่นทางออนไลน์กับอวีถูใช่ไหมนางก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าได้พระเอกมาสอนแบบตัวต่อตัวเนี่ยนางน่าจะต้อง
อืม
level up อย่างเร็ว นางก็เลยไปเนียนถามเพยเพยว่าตอนนี้เนี่ยอวีถูทำงานอะไรเพยเพยก็สืบมาได้ว่าเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่สถาบันอวกาศใช่ไหมทำให้จริงๆก็ดีใจว่าจริงๆแล้วอวีถูเขาไม่เคยทิ้งความฝันของตัวเองเลยอย่างนี้และทีนี้ก่อนหน้านี้อวีถูนะเพิ่งไปช่วยซ่อมเครื่องฟอกอากาศซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของสถาบันวิจัยของอวีถูไงจริงๆก็เลยสร้าง story เหมือนกันจ้าบอกว่าเครื่องฟอกอากาศยี่ห้อเดียวกันเนี่ยพังแล้วก็หลอกล่อให้อวีถูเนี่ยมาหาที่คอนโดจนได้คือนางเล่นละครเก่งไงทุกคนจริงๆเนี่ยก็เล่าให้อวีถูฟังถึงเรื่องราวทั้งหมดที่ตัวเองจะต้องไปร่วมงานแข่งกิจกรรมไงอวีถูเนี่ยรู้แล้วนะว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่ก็ตกลงที่จะมาสอนจริงๆตั้งแต่เช้ายันค่ำทุกคน
ช่วงแรกเนี่ยจริงๆเนี่ยนะก็โดนอวีถูอัดเละเลยแพ้รัวแต่ก็นั่นแหละความเก่งกาจของอวีถูก็คือทำให้ฝีมือของจริงๆอ่ะพัฒนาไปแบบก้าวกระโดดเลยนะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งแฟนเก่าพระเอกแซ่ฉิงเพื่อนร่วมห้องมัธยมคนนั้นก็โผล่มาก็คือติดต่อมาแล้วก็เรียกอวีถูไปพบซึ่งตอนนั้นเนี่ยพระเอกกำลังสอนนางเอกอยู่คือการที่สองคนนี้เนี่ยเลิกกันเพราะว่ายายซ่าฉิงเนี่ยเป็นคนบอกเลิกด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือเป็นช่วงใกล้จะเรียนจบไงแล้วพระเอกคือเขาจะไปทำงานที่สถาบันวิจัยอวกาศใช่ไหมส่วนยายซ่าฉิงเนี่ยเขาจะไปทำงานทางด้านการเงินเขาก็มองว่าตัวเขาเนี่ยจะหาเงินได้มากกว่าแล้วทำไมเขาจะต้องเป็นฝ่ายเปย์ในครอบครัวในอนาคตนี้ด้วย
อืม อืม
คนธรรมดามันก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนางก็คิดว่าไม่โอเคเลยกับความฝันของหวีถูที่เลือกความฝันมากกว่า เงินทองนางก็เลยคัดลอสพระเอกด้วยการบอกเลิกไปจ้าแล้วตอนนี้เนี่ยที่นางมาหาเพราะว่านางได้ข่าวว่าหวีถูเนี่ยจะล้มเลิกยอมตัดใจความฝันแล้วกลับไปทำงานทางด้านการเงิน
อืม อืม อ่า
นางก็เลยแบบเหมือนย้อนกลับมาซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยนางก็คิดว่าเฮ้ยนางจะได้แบบกลับมาหาผู้ชายคนนี้นางจะได้แบบเอาคนนี้ขึ้นมาแต่ว่าพอนางเห็นว่าหวีถูเนี่ยไปซ่อมเครื่องฟอกอากาศให้เพื่อนในห้องมัธยมนางก็เลยแบบลังเลแล้วนางก็เลยแบบไม่เอาแล้วนางก็มานัดเจอแล้วนางก็พูดประมาณว่าคนอย่างหวีถูเนี่ยนะอย่าไปทำให้คนอื่นเสียเวลาจะดีกว่า
นี่
พอหวีถูกลับมาที่คอนโดจ้าปรากฏมีคนมาที่คอนโดของนางเอกไปอีกเป็นแฟนเก่าของจริงๆคนที่มีประเด็นที่ผู้หญิงคนใหม่เอามาแฉไงงี้ซึ่งวันนี้มันเป็นวันอะไรคะวันรวมรุ่นแฟนเก่าหรือเปล่า
อ่า
มาพร้อมๆกันคือแฟนคนนี้เนี่ยนะคบกับจริงๆก่อนนะเนี่ยคบกันได้6เดือนแล้วก็มาบอกจริงๆว่าที่บ้านน่ะไม่ชอบให้จริงๆทำอาชีพนี้ให้เลิกซะ
อืม อืม อืม
จริงๆก็เลยเทไปเลยจ้ะ
อืม
แล้วก็เวลาก็คือผ่านมา2ปีอยู่ดีๆก็คือแวะมาหาที่คอนโดงี้
โอ้โห
แล้วพอเปิดประตูมาคือเป็นพระเอกเป็นคนไปเปิดประตูเพราะจริงๆกำลังเล่นเกมอยู่ <laughs> แฟนเก่าก็เห็นว่าแบบเอ้ย ก็เหมือนตีความไปว่าผู้ชายคนนี้คงจะเป็นแฟนใหม่ก็เลยแบบว่ากลับไปโดยที่ไม่ได้พูดอะไรเลยซึ่งตรงนี้เราน่าจะต้องมารอดูกันว่าใน
อ่า
series เนี่ยเขาจะปรับเพิ่มอะไรเข้าไปไหมฉันคิดว่าน่าจะเพิ่มเรื่องราว story ของแฟนเก่าผู้หญิงกับผู้ชายคนนี้เพิ่มมาอีกแหละแล้วตอนนี้เองพอแฟนเก่าของจริงๆกลับไปจริงๆก็เลยเพิ่งได้รู้ว่าที่อุ๋ยถูเนี่ย มีเวลาว่างมาสอนเธอเล่นเกมก็เพราะว่าอุ๋ยถูเนี่ยยอมตัดใจจากความฝันในด้านอวกาศของตัวเองไปแล้ว แล้วเวลาผ่านมาสองคนนี้เนี่ยนะเขาก็ยังคือไปสอนเกมไปเรียนเกมที่คอนโดใช่ไหมแต่มีอยู่วันหนึ่งอุ๋ยถูเนี่ยออกมาเร็วเพราะว่าจะไปงานเลี้ยงรวมรุ่นแล้วพอไปถึงเนี่ยก็เจอเพื่อนคนหนึ่งมาถากถางตลอดเลยเพราะว่าอีเพื่อนคนนี้เนี่ยคือมันแอบชอบซ่าฉิงมานานแล้วไง
อืม อืม เป็นพระเอกต้องอดทนสิบล้อชนต้องไม่ตาย
<laughs> ก็โดนถักถางเรื่องอาชีพการงานไง
อืม
คราวนี้เสี่ยวจูน้องผู้ช่วยของจริงๆเนี่ยคือไปที่ร้านเดียวกันเพราะว่าจะไปซื้อสลัดมาให้จริงๆก็ได้ยินใช่ไหมก็รีบโทรมาฟ้องนางเอกเลยแล้วนางเอกเนี่ยสนิทกับเจ้าของร้านก็เลยจัดไปว่าอ๋อโดนถักถางเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอาชีพการงานใช่ไหมระหว่างที่อุ๋ยถูกับเพื่อนกำลังคุยกันอยู่มีเด็กเสิร์ฟเอาไวน์ที่แพงที่สุดในโลกมาให้บอกว่าไวน์ที่คุณอุ๋ยกับคุณเฉียวเก็บไว้คราวที่แล้วอะเอามาให้ทำให้เพื่อนทุกคนแบบตกใจว่าเฮ้ยไวน์เนี้ยมันแพงมากแสดงว่าอุ๋ยถูเนี่ย
รวย
รวย
ตบหน้าไปเบาๆนี่คือวิธีการเอาใจว่าที่แฟนในอนาคตนะคะ
พระเอกก็เลยไม่พูดอะไรมากก็หยิบไวน์แล้วก็กลับไปที่คอนโดทันที พอจริงๆเห็นก็ถามพระเอกด้วยความดีใจว่าเป็นไงสะใจไหมสะใจหรือเปล่าแล้วนางก็สะใจแทนเขาไปอีกนะทุกคน แล้วก็บอกว่าไวน์เนี่ยมันขวดเปล่าใช้ตอนถ่ายละครตั้งนานแล้วแต่ว่าไส้ในเนี่ยมันเป็นไวน์ธรรมดา แล้วทั้งสองคนเนี่ยก็เลยแบบได้ดื่มไวน์
วายปลอม
ไวน์ปลอมด้วยกันในคืนนั้นแล้วก็เหมือนมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันเนาะคือที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับจริงๆอ่ะคนที่เคยแอบชอบอ่ะการใช้เวลาด้วยกันเนี้ยมันทำให้จริงๆอ่ะคือกลับมาชอบเขาใหม่ได้อย่างแบบไม่รู้ตัวเลยมันง่ายมากๆส่วนวีถูก็ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วจริงๆอ่ะเป็นคนที่น่ารักสดใสสุขซนขนาดไหนเขาก็เริ่มแอบชอบกันแล้วแก
อืม
ทีนี้มันก็มีวันหนึ่งอ่ะอุ๋ยถูเนี่ยก็ไปกินข้าวกับเพื่อนร่วมสถาบันวิจัยแล้วในการคุยกันเนี่ยก็คือทำให้อุ๋ยถูเนี่ยยิ่งคิดหนักว่าต่อไปเนี้ยคือจะไม่ได้มาคุยกันแบบนี้จะไม่ได้มาพูดคุยเรื่องงานเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความลับใช่ไหมมันก็คือเอาไปคุยข้างนอกไม่ได้ก็คิดหนักว่าทางที่ตัวเองตัดสินใจนั้นมันถูกต้องแล้วหรือเปล่าความน้อยนี้เนี่ยพระเอกก็เลยมาชวนจริงๆไปดูหนังด้วยกันแต่หนังที่ไปดูด้วยกันเนี่ยดันเป็นหนังที่ตัวเอกเนี่ยยืนหยัดต่อสู้เพื่อความฝันไปอีก
เอออะ
ขยี้ไปอีกแล้วตอนนี้เองอ่ะพอเขาออกมาจากโรงหนังใช่ไหมพระเอกนางเอกเขาก็เลยได้คุยกัน
อืม
แล้ว นางเอกเนี่ยก็เลยได้ confirm จากพระเอกว่าเขาได้ตัดใจจากความฝันท้องฟ้าของเขาไปแล้วจริงๆ พอคืนนั้นนางเอกเนี่ยก็ส่งข้อความไปปลอบใจพระเอกว่าถึงยังไงนายก็เป็นกระต่ายที่ได้เห็นดวงจันทร์มามากที่สุดนะยังไงสิ่งที่นางเคยทำมามันเป็นผลงานที่มันไม่หายไปไหนก็ควรจะต้องแบบ ดีใจเนาะว่าถึงสิ่งที่แบบยิ่งใหญ่ที่ตัวเองเคยทำมา
อืม
ซึ่งไอ้ข้อความที่บอกว่ายังไงนายก็คือเคยเป็นกระต่ายที่ได้เห็นดวงดาวมามากที่สุดเนี่ยมันเป็นข้อความของสถานีอวกาศอันนึงของจีนซึ่งมันเคยไปประจำการอยู่บนดวงจันทร์แล้วมันมีชื่อว่าแบบวีทูซึ่งมันแปลว่ากระต่ายมันเป็นข้อความแบบอำลาอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมากเลยตอนฉันอ่านฉันแบบเฮ้ยน่ารักมากเลยนางเอกอะ แล้วเวลาก็ผ่านไปจนมีวันหนึ่งเนี่ยพระเอกกับนางเอกก็ออกไปกินข้าวด้วยกันสองคนแล้วก็ไปเจออาจารย์ที่เป็นหัวหน้าของอุ๋ยถูในร้านอาหารแล้วก็เลยได้ร่วมโต๊ะกัน
อืม อืม
อาจารย์นี่ตอนแรกก็อารมณ์ดีอยู่แต่พอรู้ว่าพระเอกยังตัดสินใจที่จะทิ้งงานที่สถาบันเพื่อไปเรื่องเงินก็เลยแบบอารมณ์ไม่ดีก็คือพูดจาไม่ดีใส่ทำให้จริงๆเนี่ยอดไม่ได้ก็เลยเถียงแทนไปทำให้พระเอกกับนางเอกก็เลยทะเลาะกันเพราะว่าพระเอกนี่คือเขาเคารพอาจารย์คนนี้มากไงทุกคนแต่จริงๆแล้วอะนางเอกเขาก็คือเถียงแทนด้วยความเป็นห่วงพระเอกเนาะว่ามันก็ไม่ผิดนะในทางเลือกของคนเราเนี่ย แล้วยังไม่ทันได้เคลียร์กันปรากฏว่าพระเอกต้องไปทำงานที่ซีอาน10 วันเพื่อไปซ่อมเรื่องเกี่ยวกับจรวดอะไรดาวเทียมอะไรนั่นแหละเป็นโปรเจกต์ของเขาทำให้ช่วงนี้เนี่ยก็คือไม่ได้ติดต่อกันเลยเวลาพระเอกเขาไปทำงานเนี่ยจะถูก ตัดการสื่อสารโดยประมาณ อืม
ประมาณนั้น
แล้วก็พระเอกเนี่ยนะไปทำงานร่วมกับรุ่นพี่ที่สนิทที่ทำงานมาด้วยกันตลอดชื่อว่ากวนจ้าย
อืม
ในช่วงเวลา10 วันนี้พระเอกเนี่ยก็ได้เล่าให้กวนจ้ายฟังว่าตัวเองกำลังเหมือนคบกับเพื่อนสมัยมัธยมปลายคนนึงอยู่
ครบแล้วเหรอครบแล้วเหรอ
ก็คือเหมือนไม่ได้พูดเป็นในไงแต่ก็พูดเหมือนว่าแบบเนี่ยกำลังคุยกับคนนึงอยู่เพราะว่ากวนใจเนี่ยตั้งใจจะแนะนำผู้หญิงให้พระเอกก็บอกไม่ต้องหรอกเพราะว่าตอนนี้คุยกับคนนึงอยู่เงี้
อ่า อ่า อืม อืม
แต่ว่ายังไม่ทันไรปรากฏกวนใจป่วยหนักเป็นมะเร็ง
อืม
แต่ว่าไอการไปทำงานเนี้ยนะคือยิ่งทำให้อุ๋ยถูเขาลังเลสับสนว่าทางที่เขาตัดสินใจจะเทไปเนี่ย มันถูกต้องแน่แล้วหรือเปล่า
อืม
พอกลับมาปุ๊บนะไม่ทันกลับบ้านก็ตรงมาหานางเอกก่อนเลยมาง้อ มาถามนางเอกว่ายังต้องการฉันอยู่ไหม
นี่แต่งค่ะ
คือ ไม่ใช่เขาแค่ถามว่าต้องการให้เป็นโค้ชหรือเปล่า
อ้าว อ้าวโถ
แล้วสองคนนี้ก็คือดีกันด้วยประการฉะนี้ทุกคนแต่ว่าการกลับมาคราวนี้เนี่ยพระเอกเขาเปลี่ยนไปเขาน่าจะคิดได้แล้วจากการที่ไปซีอานคือแบบใจดีขึ้นยอมนางเอกมากขึ้นจนนางเอกเริ่มแบบหรือว่าเขาจะชอบฉันเหมือนกันเริ่มสงสัย
อืม
ทีนี้มันก็มีวันหนึ่งที่เขาสองคนเนี้ยพนันกันว่าเกมเหมือนเขาไปดูการแข่งของโปรเกมเนาะมีสองฝั่งใช่ไหมแล้วก็ต่างคนก็ต่างแทงคนละฝั่งเงี้ยแล้วก็เหมือนแทงว่าใครจะชนะ
อืม
ปรากฏว่าฝั่งที่อุ๋ยถูเลือกเนี่ยชนะคนที่ชนะเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ขออะไรก็ได้จากคนแพ้อย่างหนึ่งแต่สิ่งที่เขาขอก็คืออยากรู้ว่าจริงๆอ่ะอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิด
อืม อืม
แล้วจริงๆก็เลยตอบไปว่านางอ่ะอยากได้เพนตาคิวจ้า ซึ่ง pentakill เนี่ยมันก็คือเวลาแข่งเนี่ยเวลาตัวละครเนี่ยไปฆ่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยพอแบบฆ่าติดกันก็จะได้เป็นแบบ double kill triple kill quadra kill คือฝั่งนึงมันมี5คนใช่ไหมมันก็คือประมาณว่าตัวเราตัวเดียวเนี่ยตัวละครเนี่ยไปฆ่าฝั่งตรงข้าม 5คนรวดเดียวเลย
อืม อืม หลังบางมีปมในใจเรื่องเล่นเกมนะเนี่ย
<laughs> ประมาณนั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยงานแข่งกิจกรรมมันก็ใกล้เข้ามาใช่ไหมพระเอกเนี่ยนะเปลี่ยนนิสัยการเล่นของตัวเองอ่ะให้เหมือนกับโปรเกมที่คาดว่าจริงๆอ่ะน่าจะได้เล่นด้วยคือทุ่มเทมาก
อือหือ
ซึ่งจุดนี้ทำให้นางเอกอ่ะเขาแบบคิดเชื่อแล้วว่าพระเอกอ่ะมีใจให้เขาจริงๆก็แบบไม่อยากจะทดสอบอะไรอีกแล้วแล้วพอถึงวันงานกิจกรรมนางเอกก็ขึ้นเวทีไปใช่ไหมพระเอกเนี่ยก็ไปดูด้วยบัตรที่นางเอกให้มาซึ่งในงานแข่งเนี่ยนะมันจะต้องแข่งทีมหนึ่งเนี่ยต้องชนะ2ใน3เกมไงถึงจะเป็นผู้ชนะแบบชนะขาดใช่ปะทีมหนึ่งที่มี5คนใช่ไหมก็คือมีทีมจริงๆมีจริงๆ1ละแล้วก็มีผู้โชคดีทางบ้าน2แล้วก็โปรเกมอีก2คนเป็น5เกมแรกทีมจริงๆก็ชนะจ้าแต่ว่าด้วยความสนุกสนานทางเจ้าของงานเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าให้
อืม อืม
MVP ก็คือโปรเกมคนหนึ่งเนี่ยฝั่งจริงๆอ่ะออกไปแล้วให้จริงๆอ่ะเลือกใครก็ได้ในงานขึ้นมาคนหนึ่งจริงๆในงานเนี่ยมันมีทั้งโปรเกมนะทั้งแบบคนที่มาดูแข่งเต็มไปหมดเลยแต่ว่านางเอกเลือกใครคะทุกคน
อืม อืม พระเอกสิคะ
ใช่ค่ะก็เลือกอวีถูขึ้นมาเล่นเกมแล้วเกมนี้เนี่ยก็ชนะอีกก็คือชนะแบบ2-0เลยนะ
อืมไม่ใช่อะไรพระเอกอะเก่งมาก
ถูก <laughs> บนรถระหว่างกลับเนี่ยพระเอกนางเอกก็ได้คุยกันซึ่งคือตอนอยู่บนเวทีเนี่ยพระเอกเขาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองอะทำงานที่สถาบันอวกาศทำให้จริงๆอะเพิ่งรู้ว่าอวีถูตัดสินใจที่จะกลับไปทำงานตามความฝันเหมือนเดิมแล้วแล้วก็จะเริ่มงานวันพรุ่งนี้สองคนนี้ก็คือจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วเพราะว่าเรื่องที่ทำให้มาเจอกันคือเรื่องเกมใช่ไหมมันก็จบลงไปแล้วไงทุกคนอวีถูเนี่ยขอลงที่รถไฟใต้ดินเพื่อจะกลับบ้านเองจริงๆก็ตามลงไปเพื่อที่จะถามว่านายยินดีคบกับฉันไหม
อืม อืม
แต่พระเอกปฏิเสธไปทุกคนจริงๆเนี่ยเลิศมากก็คือสตรองมากก็คือแบบตอบไปแค่ว่าจะไม่ถามอีกแล้วว่าครั้งเนี้ยที่นายปฏิเสธเป็นเพราะอะไรแล้วนางก็คือเดินกลับแล้วจากไปเลย คือในมุมของพระเอกที่เขาปฏิเสธไปอ่ะเพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่มีดีพอที่จะ
อืม
อยู่เคียงข้างนางเอกไง
ไม่คู่ควร
ใช่คือพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยไม่มีทางที่จะหาได้เยอะแบบนางเอกอยู่แล้วเป็น10เป็นร้อยล้านใช่ไหมดาราจีนนี่คือค่าตัวเขาแบบเยอะมากค่ะได้เยอะมากๆพูดถึงเรื่องเวลาคืองานของพระเอกมันงานยุ่งมากอย่างที่บอกเวลาหายไปก็คือจะไปหลายวันติดต่อไม่ได้คือไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะจะจับมือนางเอกไว้ด้วยความสามารถอะไรอ่ะนั่นก็เป็นเรื่องที่ทำให้เขาปฏิเสธไปแต่ว่าก็ทำให้จริงๆเนี่ยเสียใจนะพอเวลาผ่านไปเนี่ยจริงๆเองก็ยุ่งมากเนื่องจากว่าช่วง1เดือนที่ผ่านมานางเทงานทิ้งไปหมดเลยเพื่อที่จะซ้อมเกมใช่ไหมคราวนี้ก็คือแบบว่า
อืม งานเข้า
<laughs> ได้ใช่ หมดเวลาพักร้อนต้องกลับมาสู่โลกความเป็นจริงแล้วอะไรอย่างงี้ส่วนอวีถูเนี่ยก็กลับไปทำงานเหมือนกันก็คือกลับไปทำงานหนักมากเขาต้องทำแทนส่วนของกวนจ้ายที่เป็นมะเร็งใช่ไหม
อืม
แต่ก็ใช้ชีวิตอย่างมีแบบแผนก็คือดูแลตัวเองกินข้าวออกกำลังกายแต่ยิ่งไปกว่านั้นคือพระเอกเนี่ยคิดถึงจริงๆอยู่ตลอดเวลาเลยจนมีวันหนึ่งเซี่ยฉิงอ่ะแฟนเก่ากลับมาอีกแล้วมาหาพระเอกเพราะว่านางได้ข่าวจากวันที่เขาไปเรียนรวมรุ่นกันแล้วบอกว่าคุณเฉียวกับคุณอีนี่คือไว้ที่เก็บไว้หนึ่ง
อ่า
สองก็คือเห็นคลิปในงานแข่งแล้วไง
อืม
ว่าแบบอ้าวอีถูกับเฉียวจริงๆเหมือนแบบไปสนิทกันรู้จักกันนางก็เลยมาเพื่อถามว่าคุณเฉียวคือใคร
อืมต่อยอดคิดต่อจุดทันทีมันเป็นความสามารถของผู้หญิงในการ connect the dots นะคะ
<laughs> สอบแกดแพทได้เต็มงี้
อืม
พระเอกก็ตอบไปว่าแน่นอนก็คือเฉียวจริงๆไง
อืม
สำหรับซ่าฉิงเนี่ยนะคือนางมองว่าจริงๆเนี่ยเป็นคู่แข่งนางมาตลอดหน้าตาก็ดีเรียนก็เก่งแล้วที่สำคัญยังแอบชอบผู้ชายคนเดียวกันด้วยแล้วนางก็แบบแอบดีใจว่าเมื่อตอนสมัยมัธยมเนี่ย
อืม ฉันชนะ อืมได้ผู้ชาย
คืออุ๋ยถูปฏิเสธไปแล้วพอเข้ามหาลัยนางก็ได้อุ๋ยถูไปอย่างงี้
ได้ผู้ชายคนนี้มาครอง
ใช่ทีนี้พอนางเห็นว่าสองคนนี้กลับมาคบกันคือนางแบบรับไม่ได้ไง10 ปีผ่านไปจริงๆยังจะแบบชนะนางไปอีกอย่างงี้
อืม
แล้วพอมานัดเจอกันใช่ไหมนางก็พูดเป็นไหนว่าจริงๆอ่ะทำงานอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยคงจะใช้วิธีที่ไม่ขาวสะอาดในการก้าวมาเป็นที่โด่งดังอย่างงี้
นี่
อุ๋ยถูเนี่ยได้ยินก็คือแบบนิ่งๆเงียบๆแต่เช็ดนิ่มๆว่าเรื่องของเราสองคนที่ผ่านมาก็คือการตัดสินใจของซ่าฉิงก็คือทำให้เห็นแล้วว่าเธอเนี่ยเป็นคนฉลาดดีแล้วแหละที่เลิกกับฉันไปความหมายโดยในก็คือฉันไม่ได้รักแกเลยไม่มีความรู้สึกใดๆต่อแกเป็นอันขาด
จริง
ก็คืออุ๋ยถูทนไม่ได้ไงที่ซ่าฉิงอ่ะคือพูดจาไม่ดีใส่จริงๆแบบนี้ไง
อืม
เวลาผ่านไปเนี่ยอุ๋ยถูก็กลับบ้านไปหาแม่ที่อยู่ที่อีกเมืองหนึ่งแล้วก็ไปขุดเอาคอมพิวเตอร์เก่ามา
อืม
แล้วก็ login เข้าไปใน QQ จ้ะเพราะว่าในมือถือเนี่ยมันไม่มีประวัติการสนทนาไงเหมือนเขาก็เริ่มคิดได้ว่าตัวเองกับจริงๆอ่ะมาเป็นเพื่อนกันได้ยังไงปรากฏว่าพอคอมพิวเตอร์มันเปิดขึ้นมามันก็มีประวัติที่จริงๆเนี่ยคือ
อืม
add พระเอกมาแล้วก็คุยเกี่ยวกับเรื่องอวกาศถามเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแต่ว่าอุ๋ยถูสมัยนั้นเนี่ยเย็นชามากคือไม่ตอบอะไรเลยตอบก็ตอบน้อยมากจนสุดท้ายก็คือเหมือน ignore ไปเลยจนจริงๆเนี่ยยอมแพ้ไปอุ๋ยถูก็ตามไปดูว่าจริงๆนอกจากจะอยู่ใน QQ ที่คุยกัน2คนใช่ไหมยังอยู่ในกลุ่มที่เป็นคุยเกี่ยวกับเรื่องอวกาศด้วย
อืม
แล้วในนั้นเนี่ยพอค้นอ่ะมันก็มีข้อความของจริงๆว่าเนี่ยทุกคนต่อไปจะไม่มาคุยแล้วนะเพราะว่าจะไปตั้งใจอ่านหนังสือผู้ชายที่ตัวเองชอบเนี่ยแต่โดนปฏิเสธไปแล้วคือเขากำลังจะไปสอบเข้าม.ชิงหวาก็จะไปสอบเข้าให้ได้เหมือนกันก็คือมันแสดงถึงทัศนคติที่จะแบบไม่ยอมแพ้
ทำให้หวีถูเนี่ยนะฉันพลาดอะไรไปอืม
ก็รู้สึกย่ำแย่กับตัวเองไปอย่างยิ่งว่าทำไมถึงเป็นคนแบบนั้นในตอนนั้นเนี่ยแล้วก่อนจะกลับเนี่ยก็ได้คุยกับแม่แม่ก็บอกว่าเรื่องที่ลูกจะเลิกทำงานนี้ก็คือเป็นเพราะเป็นห่วงพ่อกับแม่ใช่ไหมก็บอกพระเอกไปว่าพ่อกับแม่ดูแลตัวเองได้
อืม
อยากให้ลูกทำตามความฝันมากกว่าแล้วพอกลับไปทำงานก็ได้โทรคุยกับกวนจ้ายแล้วอุ๋ยถูกก็เล่าเรื่องความคิดของตัวเองอะว่าตัวเองอะไม่เหมาะสมกับจริงๆใช่ไหมก็โดนกวนจ้ายด่าไปว่าเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่ได้เอาเรื่องรายได้เรื่องอะไรพวกนี้มาคำนวณกันแบบนั้น ทำให้หวีถูเนี่ยคิดได้แล้วทุกคนหวีถูก็กลับไปเริ่มต้นเขียนจดหมายหาจริงๆในคำถามที่จริงๆเคยถามใน QQ ที่ตัวเองไม่เคยตอบมาก่อน
อืม
แล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้ส่งไปทั้งหมด9ฉบับแต่ว่าตอนนี้จริงๆเนี่ยยุ่งมากเพราะไปทำงานต่างเมืองตอนที่ได้รับเนี่ยก็คือเป็นวันก่อนวันตรุษจีนได้รับรวดเดียว9ฉบับจริงๆก็นั่งอ่านจนถึงเช้าเลยนะอ่านไปก็เสียใจไปเหมือนความรู้สึกในวัยเด็กอ่ะมันกลับมาทำไมอีถูต้องทำแบบนี้กับตัวเองด้วย พออ่านจบนั้นก็ส่งเมสเสจไปบอกว่าขอบใจนะแต่ว่าทั้งหมดนี้มันไม่มีความหมายสำหรับฉันอีกต่อไปแล้วพอวันตรุษจีนนางเอกเนี่ยก็มีแสดงไงก็คือมีร่วมงานปกติถ้าเป็นสายติ่งจีนเนี่ยจะเห็นว่าในวันตรุษจีนจะมีงานแสดงเต็มเลยดาราจะมากัน
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อืม
คับคั่ง พอหลังงานเสร็จปุ๊บนางก็คือจะกลับบ้านที่อีกเมืองหนึ่งซึ่งจริงๆก็คือเป็นเมืองเดียวกับพระเอกกับเพื่อนกับเพื่อนเพราะว่านี่เป็นเพื่อนสมัยมัธยมด้วยกันใช่ไหมปรากฏว่าอีถูมาจ้ามาอาสาเป็นคนขับรถให้บอกว่าจะกลับไปที่เมืองนั้นเหมือนกันระหว่างทางเนี่ยก็คือนางเอกก็คือเงียบแบบไม่คุยด้วยพอถึงที่จุดพักกลางทางนางเอกก็ไปเข้าห้องน้ำตอนเดินกลับมาอีถูก็มาถามว่าตกลงมันไม่มีความหมายแล้วจริงๆใช่ไหมก็ขอโทษแล้วก็ถามว่าจริงๆอ่ะยินดีจะคบกับเขาไหม
อ่า อ่า
ก็คือกลับมาง้อแล้วไงแต่ว่านางเอกอ่ะก็ไม่ตอบรับนะบอกว่าคือใจหนึ่งก็อยากจะกลับไปคบนะแต่อีกใจหนึ่งก็เสียใจสำหรับจริงๆอ่ะเหมือนตัวเองอ่ะเป็นคนที่ชอบอยู่ฝ่ายเดียวไงเหมือนตัวเองอ่ะ
อืม
ชอบมากกว่าโดยที่การที่ในความสัมพันธ์ที่ใครคนหนึ่งชอบมากกว่ามันมักจะโดนทำลายไงนางก็เลยแบบ
อืม
ไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธ
อืม
พอมาถึงบ้านใช่ไหมพระเอกก็มาส่งนางเอกแล้วก็จากไปแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยนางเอกก็เลยได้เจอกับเพยเพยเพื่อนคนนั้น
อืม
แล้วนางก็คือไปเที่ยวกันนั่นนู่นนี่ 2-3 วันผ่านไปจนโดนแอบถ่ายรูปแฉว่าอ้าวเนี่ยจริงๆอยู่ที่เมืองนี้ทำให้พวกเพื่อนร่วมรุ่นสมัยมัธยมที่กำลังนัดรวมตัวกันอยู่ก็ส่งข้อความมาบอกเพยเพยว่าลากจริงๆมาร้องเกตด้วยกันเร็ว
อืม
ตอนแรกนางก็ไม่ไปนะแต่ว่าพอนางเปิดเกมขึ้นมาแล้วเห็นในประวัติการเล่นของตัวเองว่าได้ pentakill มาแล้ว2ครั้ง
อืม
ซึ่งนั่นก็คือตอนที่นางไปสัมภาษณ์ในวันแข่งแล้วพระเอกอะคือเขานั่งรอแล้วเขาก็เอามือถือของนางอะมานั่งเล่นเกมให้ไงเพราะว่าตั้งใจจะให้เป็นของขวัญวันเกิดตามที่ได้สัญญาไว้ไง ทำให้จริงๆเหมือนเริ่มเข้าใจขึ้นมาแล้วว่าหวีถูเองอะคือไม่ได้ถึงกับ ไม่มีเยื่อใยไม่ได้ไม่ชอบนางเนาะคือก็นึกถึงว่า ตอนนั้นอะเขาก็พยายามอย่างหนักที่จะแบบมอบของขวัญให้กับนางเหมือนกันก็เลยตัดสินใจว่า จะยอมปลดพระเอกออกจากลิสต์เฝ้าระวังแล้วก็เลยไปโผล่ที่งานรวมรุ่น
อืม
หวีถูพอเห็นรู้เรื่องว่าจริงๆไปก็รู้ว่าจริงๆอะไปที่นั่นเพราะว่าเหมือนตั้งใจให้หวีถูไปหาเงี้ยก็ไปที่งานเลี้ยงรุ่นที่ร้านรองเกะไปถึงไม่พูดไม่จาก็เข้าไปจูบนางเลยแก
อืม ต่อหน้าเพื่อน
เพื่อนๆก็แบบว่า
ๆฮะทำไมฉันต้องมาเป็นพยาน
ใช่งงกันทั้งบาร์
รักของสองคนนี้
แล้วก็เขาก็พระเอกก็คือพานางเอกออกไปไงเราก็เลยไป ที่โรงเรียนสมัยมัธยมแล้วก็ไปรำลึกความหลังด้วยกันแกแล้วก็นั่นแหละ
อืม
happy ending อ่ะ
จบแล้วเหรอ
คือจริงๆแล้วในเรื่องในเล่มเนี่ยนะมันแบบว่ามีอีก100หน้าเป็นตอนพิเศษซึ่งเรามั่นใจว่าตอนพิเศษเนี่ยก็คือจะไปอยู่ในเนื้อเรื่องด้วยแน่นอนเหมือนกันใน
อ๋อ อืม
series เนาะน่าจะได้ดูแต่ว่าตอนพิเศษเนี่ยมันจะเป็นตอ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 น มันก็จะมีเรื่องที่จริงๆเนี่ยเอาชนะใจแม่อุ๋ยถูอย่างง่ายดายเพราะว่าเป็นนางเอกในดวงใจของแม่แล้วก็เอา series ที่ยังฉายไม่จบแต่ว่าคือมันตัดเสร็จแล้วไง
เอามาให้แม่ดู
เอามาให้แม่ดู
รักนี่คือการ spoil แม่ผัวด้วยวิธีนี้เลยโอเค
ใช่เราก็มีเรื่องที่ ปาปารัสซี่เนี่ยมาแอบตามจริงๆจนได้เจอว่าเฮ้ยคนนี้คือแฟนของดาราใหญ่แล้วก็เลยแอบตามไปดูชีวิตส่วนตัวของหวีถูแต่ปาปารัสซี่นั้นโดนจับโดนตำรวจจับเพราะนึกว่าเป็นสายลับมาดำๆมองๆที่สถาบันวิจัยอวกาศแต่ก็คือได้รับการปล่อยตัวไปนะแล้วก็ไม่โดนดำเนินคดีอะไรแต่ว่าเลยเป็นที่รู้ในวงการว่าแบบแฟนของเฉียวจริงๆเนี่ยห้ามถ่ายรูป
อืม ไม่ธรรมดา
แล้วก็มีตอนพิเศษเรื่องที่จริงๆเนี่ยไปถ่ายทำละครอยู่ที่ทะเลทราย
อืม
แล้วพระเอกเนี่ยก็ไปภารกิจเหมือนกันใกล้ๆแล้วก็เลยแบบแวะไปหาได้แค่แบบครึ่งวันวันหนึ่งประมาณนี้ไม่มีอะไรติดมือไปฝากเหมือนแฟนของดาราคนอื่นที่เขาขนของกินมาอะไรเงี้ยแต่เอาเครื่องกระจายสัญญาณทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตของทุกคนแบบว่าเต็มเปี่ยมคือได้ใจคนทั้งกองไปเลยจ้ะ
ฉันอยู่ได้โดยขาดข้าวและน้ำแต่ฉันขาดสัญญาณเน็ตไม่ได้
ถูก แล้วก็เรื่องที่จริงๆเนี่ยไปดูอุ๋ยถูแข่งบาสในสถาบันวิจัยทำให้คนที่เป็นเพื่อนร่วมงานในสถาบันทั้งหลายก็รู้ว่าอุ้ยเนี่ยคนนี้คือแบบดาราดังคนนี้คือแฟนของอุ๋ยถูเงี้ย
อืม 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 อืม
แล้วตอนที่ออกมาคือนางก็ความสดใสน่ารักนางก็เอาบัตรประชาชนที่ต้องตึงไว้อะเอามาเทียบกับบัตรพนักงานว่าเนี่ยดูสิฉันสวยกว่าตั้งเยอะอย่างงู้นอย่างเงี้ยอุ๋ยถูก็เลยบอกว่า มันถ้าจะเทียบว่ามันดูดีหรือไม่ดูดีเนี่ยมันก็ต้องถ่ายด้วยรูปและแสงในสถานที่เดียวกันนะจริงๆเพราะงั้นเมื่อไหร่จะไปถ่ายรูปด้วยกันล่ะ
นี่มันการขอแต่งงา
ถู
น
กเพราะว่าคนจีนเนี่ยเวลาแต่งงานนะเขาจะต้องไปถ่ายรูปที่สถาบันกิจการพลเรือนอย่างนี้ไง
อืม
มันจะมีป้ายหลังแบบแดงๆน่าจะต้องเคยเห็นกันบ้างแหละติ่งจีนเนาะ
อืม
นั่นแหละเป็นการขอแต่งงานไง
อืม
แล้วก็มีตอนพิเศษเรื่องงานแต่งงานซึ่งจริงๆค่ะนางไปเอาไอเดียมาจากไหนไม่รู้ว่านางอยากจะแต่งงานที่เป็นงานสมรสหมู่ที่สถาบันจัดพร้อมกับคนอื่น
อืม
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีเรื่องปาปารัสซี่ไม่ต้องเชิญแขกมีแค่พ่อแม่และคนที่ตัวเองรักแค่นั้นแล้วก็ตอนพิเศษตอนสุดท้ายมันเป็นเรื่องที่หลังจากแต่งงานไปแล้วเนาะ คือจรวดที่อุ๋ยถูทำเนี่ย จะมีแบบยิงขึ้นไปบนฟ้าจริงแกเราก็แบบเชิญให้ครอบครัวเนี้ยไปร่วมฉลองไปร่วมชมงานปล่อยจรวด
อืม
แล้วจริงๆเนี้ยก็ไปแล้วก็หลังจากทุกอย่างมันยิงสำเร็จขึ้นไปได้ก็อยู่รอรับพระเอกมันคือการที่ต่างคนต่างเป็นกิตติยศของกันและกันอะการที่ความฝันของวีทูเนี่ยมันสำเร็จแล้วอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละ จบค่ะ450หน้า
มันก็เป็นนิยาย feel good เนาะตามสไตล์ของกู้ม่านแล้วมันก็ยังสอดแทรกความแบบรักชาติของจีนเอาไว้ซึ่งฉันว่าเขาเขียนดีนะมันแบบเนียนๆแล้วก็อ่านแล้วมันก็รู้สึกดีอะรู้สึกแบบ
feel good มาก รักชาติ
เออเนี่ย เป็น
ฉันอยากมีอวี๋ถูของฉันบ้างอย่างงี้
เออใช่คือแบบไม่ต้องเอาอะไรมาเลยค่ะมาแต่ตัวคุณและสมองของคุณก็พอค่ะ
บ้าฉันต้องการใบหน้าด้วยแก <laughs> สมองไม่ต้องเอาใบหน้านี้แหละชอบ
อ่ะไปฟินกับ หยางหยางแล้วก็เรือปากันได้นะคะใน You Are My Glory ดุจดวงดาวเกียรติยศที่ WeTV